มี ยี่สิบหก คะแนนอยู่ที่ สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าก็ต้องลุ้นหนีตกชั้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตามแดนบนฟิลิปเป้ อโมริม ทาสิทธิ์ศิริพลา แล้วก็บาลอส ทาเดลี่นะครับ ส่วนทางฝั่ง
นัดที่ ยี่สิบห้า ของฤดูกาลครับหลังจากนี้จะเหลืออีกหกเกม เชียงรายในชุดสีส้มเขียนเริ่มก่อนนะครับ ขณะที่เจ้าถิ่นครับในเสื้อน้ำเงินสลับแสดครับจวดจวดเปิดหักคืนมานี้แต่ว่าชิวระเคลียร์ไม่ดียังได้อยู่ครับเชียงรายในกรอบเขตโทษย้อนคืนแล้วลองยิงเลยโอ้โห บอลไม่ตรงกรอบครับลูกยิงของศิวกร
ว่าจังหวะพลาดของทางชิมูระนะครับ ที่สกัดไม่ดีครับแล้วเจอ
แล้วทุ่มสกไกลเลยครับมาตรงนี้แต่ว่าโดนโหม่งได้แถวสองบอลนี้ยิงด้วยซ้ายโอ้โห นานๆจะเห็นลูกยิงตรงนี้ครับของมาโคเลนี่แต่บอลไม่ตรง
เหลือเกินนะครับทุ่มไกลมาสร้างความปวดเลยครับ โหม่งสกัดไม่ดีครับแต่ยิงตรงนี้เองก็
ฟรีคิกแลนดิส หยอดมาเบียงโคนี่โมงตั้งมานี่โอ้โหเกือบกลายเป็นดีครับแต่ว่าสุเมธีก็ยังไม่พลาด เฟลิเป้ให้ที่ว่างมาปฐมพลเจอกับบาลินี่ไม่ไปครับ ให้เฟลิเป้เฟลิเป้แหวกมาได้สวยมากแล้วลองกดเลยตรงนี้โอ้โหยังเซฟได้ครับสรานนท์ ทาเดลี่คืนมาเควินซ้ายอีกทีหนึ่งก็ข้ามคานโอ้โหจะแหวกไปของ
บอลของการท่าเรือครับดูโอ้โหแตะผ่านอ้อมตัวมาเลยแล้วกดมุมแคบตรงนี้นะครับแต่ไปตรงตัวสรานนท์เลยครับตำแหน่งยืนดีมากไหลกลับมาตรงนี้ก็ต้องรีบยิงด้วยครับเจอสองคนของทางเชียงรายพยายามมาบีบครับ ตรงนี้ยิงแรงก็จริงแต่ว่าที่
มีเพื่อนอยู่แต่ว่าปฐมพลเลือกเลี้ยงจี้มาก่อน แล้วรอเพื่อนวิ่งทำทางมาทาเดลี่โอ้โหยิงตามน้ำติดเซฟของสรานนท์ไม่มี
ขยับมานะครับ ลากจีเขาใส่ก่อนครับ ดูนี้เราให้เลยครับ
ไม่
ดู
ไม่น่าล้ำด้วย เป็นการท่าเรือครับที่ได้เขี่ยเล่นบ้างครับ มาดูว่าช่วงพักครึ่งนี่ โค้ชของทั้งสองทีมแก้เกมอย่างไรครับเพราะว่าคือกลางมาแล้วดีต่อมาเฟลิเป้คืนมาตรงนี้ถึงทาเดลี่ทางซ้ายมีธนาสิทธิ์เข้าขวาแล้วยิงโอ้โหเซฟได้ครับสรานนท์ ยังได้อยู่ครับบอลบอลปล่อยออกหลังครับเอาลูกเตะมุมโอ้โหลูกยิงตรงนี้
ดุดันเลยครับการท่าเรือในช่วงเริ่มครึ่งหลังมานะครับดูจังหวะให้แล้ว บาลอสไซลี่ถวายผ่านมาเลยครับได้เอียงแล้วก็พยายามจะแปไป
ทาเดลี่ทางซ้ายมีทาเดลี่เลี้ยงพามาเองแล้วคืนกลับไปที่วรชิตวรชิตเข้าซ้ายตอกส้นคืนมาสุพนันยิงตรงนี้โอ้โห ไม่ผ่านมือของสรานนท์ครับโอ้โห
ประตูนะครับใส่ทาง บี จี ครับดูนี้ก่อน เกือบยิงอีกหนึ่งทีมใหญ่ครับโอ้อัดมาแล้วบอลเนี่ยมันรับจังหวะแรกหลุดมาด้วยนะครับแต่ว่าดีที่ว่ายังไม่หลุดไปไกลแล้วไม่ข้ามเส้นนะครับ นี่ครับโอ้โห รอดมาตรงนี้ครับ และบอลมาหยุดให้บริเวณหน้าเส้นเลยครับ ตามมาบล็อกไม่ทันแล้วนะครับมีดวงด้วยครับ
แล้วตัดกลับมาอีกทีหนึ่งเป็นการท่าเรือครับส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายครับบาลอสทาเรลี่ครับโอ้โหการท่าเรือขึ้นนำแล้วหนึ่งต่อศูนย์
ประตูที่เก้าของเขาในไทยลีกซีซั่นนี้ปลดล็อกโหมบุกหนักอยู่นานครับแล้วเชียงราย จังหวะจ่ายบอลแล้ว error กันเองครับเราให้ไม่ล้ำหน้าครับแล้วปาดจังหวะเดียวเข้าไปเลยครับ ถือว่าคิดเร็วทำเร็วเลยครับไล่ press กันแล้วพอบอลได้มาเนี่ยปาดต่อมาแล้วยิง ไม่ได้ มุมอะไรเลยครับแต่ว่าดูจังหวะที่ยิงมันก็ถือว่าระยะประชิดเลยครับรอดขาเข้าไปครับสรานนท์ไป กลางขา
พลิกได้ตรงนี้ของเบียร์โคนี่ลองยิงโอ้โหชนเสาครับ โอ้แต่ว่าเหลี่ยมไม่ดี อู้ยิงตรงนี้มาถึงศิวกรเข้าซ้ายแล้วลองกดติดแล้วอีกทีหนึ่งของมนตรีเข้าขวาให้มานี่โอ้โห ยิงของสจวนน้ำหนักไม่ได้เลยครับ
แบบนี้ง่ายไปหน่อย พยายามบดต่อครับหักข้อมาแล้ว จังหวะจะวางเท้าแปรแบบไม่ต้องจับเหลี่ยมไม่ดีแต่ตรงนี้โอ้โหวางเท้า ยิงเข้าข้อมากนะครับบอลพุ่งมันจะรวดเลย กะยิงลูกไฟ
ก่อน ออกมา อยู่ยองยุนเปิดแล้วลูกนี้อ้าวลึกมาถึงตรงนี้ซ้ายตีเสมอได้ด้วยครับโอ้โหเปลี่ยนตัวได้ผลเลยครับแล้วก็เป็นสจวนนะครับที่ยิงตรงนี้เข้าไปครับหนึ่งต่อหนึ่ง อ้าว
ได้ครับ อืมนะครับเช็คจังหวะเป็นประตูหรือไม่เป็นประตูครับ เพราะว่าเบนโคนี่ก็พยายามจะ
เนี่ยครับ ถ้าพอตีเส้นแล้วมันมันอาจจะมองเห็นชัดว่าให้เพื่อนวิ่งไปข้างหน้า แล้วให้ต่อมาหาแล้วสจวตฝากมาเบียงโคนี่เล่นชิงหนึ่ง สองแล้วสจวตโอ้โห ทีเดียวสองประตูเลยครับสจวตแซงนำเฉยเลยครับเชียงรายสองประตูต่อหนึ่งนาทีหกสิบแปด
โหสุดจริงๆครับสจวต โมเมนตัมทุกอย่างมันเมาของเชียงรายทางขวานะครับ ให้เข้ามาแล้วพลิกสจวตเล่นหนึ่งสองกันตรงนี้
โอ้โห
สกัดไม่ดีครับธนบูรณ์
ครับ
สกัดแล้วกลายเป็นว่าไปตั้งให้กับทางสจวตซึ่งวิ่งสอดมาด้านหลังเป็นตั้งให้ตรงนี้แล้วแปลง่ายๆเลยครับ โอ้โหเหมือนไปถวายพานให้สจวตได้ เลือกมุมยิงแล้วไปเสาไกล
ทางปกรณ์แล้วหนีมาได้เอาละครับอัสนาวีให้เฟลิเป้เฟลิเป้เปิดยัดมาปัดแล้วโอ้โหซ้ำตรงนี้ไม่ได้ครับโอ้โห บาลอสทาเดลี่ โอ้เดี๋ยวต้องดูว่าจังหวะต่อ
เกือบลั่นเหมือนกันนะครับดูเปิดยัดมาก่อนครับยัดห้าสิบห้าสิบเลยแล้วนี่ครับโดนเสาเหลี่ยมนอกครับ
โอ้โห ตัวซ้ำไม่ใช่ไม่ใช่ทาเดลี่ด้วยเนี่ยครับโอ้โห
ครับ โอ้คือ
ต่อมาที่บดินตัดเข้ากลางตรงนี้ของบดินหาจังหวะหาจังหวะแล้วลองยิงครับบอลผ่านผู้เล่นเชียงรายมาหมดก็จริงแต่ว่า
ตาแบซูราทุ่มมาแล้วกันท่าเรือประกรณ์
ปากรลองครอสเข้ามาตรงนี้โอ้โหขึ้นโมงแต่ว่ากดไม่ลงครับบาลอส
ลุ้นจากลูกหม่งนะครับบาลอส จริงๆแต่มงหลุดไปเฉยเลยครับหลุดไปไกลมาก โดนบีบมาด้วยนะครับทำให้มันอาจจะหม่งยากด้วยครับฟิลิเป้อโมริม
อืมแล้วผู้ตัดสินครับคุณชัยเริกงามสมเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับสิงห์เชียงรายครับพลิกสถานการณ์จากที่ตามหลังไปก่อนพลิกเอามาชนะการท่าเรือไปได้สองประตูท่าเรือกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับจบลงด้วยชัยชนะของทีมเยือนครับการท่าเรือหนึ่งสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดสองวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ